อ่าสวัสดีครับพี่น้อง ตอนนี้กำลัง อ่าซื้อแมสมาใหม่ครับซื้อแมสมาใหม่ครับเหมือนซื้อสร้างสู้ไปซื้อมาหาครับสามสิบแผ่นครับ ไม้อัดยี่สิบมิลครับยี่สิบมิลเต็มครับพี่น้องเต็ม ครับไม้อัดอย่างดีครับเกรด A double A ครับ อย่างดีพี่น้องครับ ตอนนี้กำลังปูครับ ปู ขาดเหลือเท่าใดกะที่ได้จัดมาใส่ครับ เพราะว่า แมสเฮาฤดูกาลที่แล้วนี่คือชำรุดหลายครับ เพราะว่า โดนฝนครับ โดนฝนครับ ต้อง ซื้อมาใหม่พี่น้องฤดูกาลนี้ ให้มัน balance กับเวทีใหม่ครับ ครับ มันต้องใหม่ครับ ครับเอาแต่แผ่นดีไปครับแผ่นบ่ดีก็คือ
อันนี้ไม้อัดเก่าบ่ เบิ่งสภาพไม้อัดเก่า
เสียวเพชรเล่น
อีหยังนี่ลูกหัดอีหยังนี่นี่บอกไม้อัดซื้อมาใหม่นี่บอกพี่น้องแหน่
งาน
อันนั้นบอกไม้อัดซื้อมาใหม่น่ะ
งาน งานฤดูกาลเขา
มาทดสอบเอามาทดสอบ
เน่า
ต้องเปลี่ยนใหม่เด้อค่ะพี่น้องอันนี้ปูก่อนปู ปูให้เห็นภาพก่อนแต่ อ่าสิใส่กรอบอีกเทื่อนึง จะปูให้มันแล้ว เพื่อสิได้เบิ่งว่าหม้องไหนต้องแก้ไขแหน่ค่ะปูปูไปก่อน แล้วก็น่าจะทาสีอยู่ดอกมั้งค่ะ
เดี๋ยวว่าหมู อ๋อ
อืม ตอนนี้กำลังปู ปูไม้อาด อันนี้ อันนี้ก็สิได้ทาสีใหม่เบิด
เอาขึ้นไปใส่ เอาเหลือ
อันนี้บ่ โอ๊ย คือสูงแท้ บ่กล้าย่างขึ้นไปสูงปานนี้เด้อ เบิ่งค่ะพี่น้องกำลังปูแผ่น ไม้อัดใหม่ ยังบ่ทันได้เข้ากรอบ อืม ทางพู้นปูแล้วแล้ว
แม่เจ้า
อืม
เนาะ
เพิ่มเติมไม้อัดมื้อนี้สามสิบแผ่น ยี่สิบมิล เกรด เอ เอ ไม่ทาสีแล้วลุงหัดทาสีไหม ไม่อาจจะทาสีบ่
ไม่อัด ต้องคอยติดตามตอนต่อไปตัวนี้
เอา
ถ้าขอบกับว่าท่านได้ใส่ไหม สิเอาไรสดก่อน ถ้าเจ้พี่น้องเขามาหลายก็จะมีเงินซื้อสีอยู่ดอกคือ
อ๋อ อืม ผู้ใหญ่บ้านบอกว่าจั่งใดเกาะ
เว้ยว่าเพิ่นก็รอฟังเพิ่นกัน
บ่แม่นบ่แม่นว่าผู้ใหญ่บ้านเพิ่นว่าจั่งใดเกาะ
โอ้เพิ่นว่าคันได้ห้าพัน
ห้าพันใบ
เพิ่นสิแล่นเออเพิ่นสิแล่นอ้อมบ้านแพงมาซั่นตัว
เอ้าบ่แม่นเวทีบ่ อย่าไปเพิ่มให้เลา ผู้ใหญ่บ้านบอกว่าสิแล่นอ้อมเวทีจักรอบ
เออแล่นอ้อมเวที เออ เพิ่นเว้าหน่อยได้บ่หน่อยคือสร้างสูงได้เพิ่นเอาห้าสิบรอบพุ่นเด้
อืม อืม
ผู้ใหญ่บ้าน
อ่ะ ผู้ใหญ่บ้านบอกว่า
สมเป็นผู้ใหญ่บ้านนี่ไหมเป็นผู้นำคน
แม่นสมเป็นผู้ใหญ่บ้าน
สิไปแล่นหน่อยคือลูกบ้านจังได๋
เพิ่นว่าสิ พู้น มุมสูงค่ะนี่ กำลังปู ทีมงานกำลังปู
ตัวนี้
ไม้อัดใหม่ สวยงาม ไม้อัดเกรดดีเด้อพี่น้อง เบิ่งไม้อัด เกรด เอ เอ ค่ะ
คนไปงานซูซี คนไปงานซูซี นี่แหละซูซี
อันนี้ก็กำลังสิปูบ่
ตกหวัง เล็กเมา
หลบก่อนพี่น้องเพิ่นเฮ็ดงาน ปูไม้อัด กำลังไล่ไม้อัดอยู่เด้อพี่น้อง ซื้อมาเพิ่มมื้อนี้สามสิบแผ่นจักสิพอบ่ค่ะ บ่พอก็จั่งสิซื้อมาเพิ่มเติมอีก ปูไปก่อนค่ะ ยังบ่ทันได้ใส่กรอบไม้อัด ยังบ่ทันวันที่สอง ไล่วันที่สองนี้ คือเกินหลายแท้ ปูนไม้อัด
งานกันดีเลย
เกรดไม้อัด เมื่อยบ่
เหนื่อยอยู่
พอสิเบิ่งออกแล้วเนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่าอันนี้เริ่มปูแล้ว แต่ที่เบิ่งออกว่าชั้นใดเป็นชั้นใด ฮะ จะขึ้นทางนี้เหรอ ไปเข้าไปเบิ่งข้างล่าง โอ้ งาม
ไปน้ำเขา
ข้างล่างก็กำลังซ่อมบำรุงคานไฟ
โอ้โหสูงครับ
สูงไหม
สูงเกินครับผม
นี่ล่ะนักดนตรีนี่ล่ะ มองนักดนตรีอยู่
โอ้โห นักดนตรีประกาศปีตอนนี้
ขาสั่น
ขาสั้นครับผมขาสั้นเลยตอนนี้
นี่ล่ะค่ะพี่น้อง อัปเดตให้เบิ่ง กำลังปูไม้อัด เดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้าเด้อ ถ้าเสร็จแล้วสิมาอัปเดตให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่ง
สอบกัน
ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ ฝากกดไลก์ กดติดตาม กดแชร์ กดกระดิ่ง ช่องช่างสุขสายจวดแหน่เด้อค่ะ